จับกุม3 คน
เดี๋ยวค่ะคุณตำรวจ ขอโอกาสให้เราได้พิสูจน์ว่าเราบริสุทธิ์ด้วยเราต้องการเวลาทุกหลักฐานที่คุณพบปลอมหมดทั้งหมดถูกสร้างขึ้นมานะคะ ได้โปรดเชื่อเราเถอะเราแค่ต้องการเวลาค่ะคุณตำรวจ
เธอกำลังแทรกแซงการทำงานของฉันอีกแล้วนะพาพวกเขาไปครับ
นี่มันอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวค่ะฟังฉันก่อนค่ะทุกข้อกล่าวหาที่มีต่อพวกเขาเป็นเท็จนะคะคุณตำรวจ
ไป ไปไปไป ผลไปอะไรกันเนี่ย นี่
ป้าคะ ป้าคะฉันขอร้องเลยค่ะฉันไหว้เลยนะถอนแจ้งความเถอะค่ะ ถอนเถอะนะคะป้า ได้โปรดค่ะป้า ได้โปรดเถอะป้าคะ
เกิดเรื่องต่ำทรามในบ้านของคุณรายาวขึ้น พวกเขาพยายามเผาลูกสะใภ้ของพวกเขาเองน่ารังเกียจจริงๆเลย
เธอทำให้ฉันแต่งงานกับคนผิด เพราะเธอรู้ท่าแท้ของผู้หญิงคนนั้นดี เธอจะต้องรับผิดชอบสภาพของฉันในวันนี้คุณจันเธอเป็นคนเดียวที่ต้องรับผิดชอบ
ทำไมมาร้องไห้เอาตอนนี้เธอควรจะคิดก่อนทำนะตอนเอาสินสอดไปดีใจจนเนื้อเต้นนี่
ป้าคะอย่าร้องไห้นะคะป้า พนันได้เลยค่ะเราจะพามายานอาและลุงกลับมาด้วยเกียรติให้มากที่สุดถ้าที่พวกเขาต้องเสียใจในวันนี้เชื่อหนูค่ะป้า โดลูอย่าร้องไห้โดลู มาเข้าไปข้างในกันตำรวจไม่สามารถทำลายความมุ่งมั่นและศรัทธาของเราได้หรอกก็ไป
แม่คะ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ สภาพของมายันเป็นยังไงคะ เขาจะต้องโกรธมากแน่ๆเลยอะ
ที่แม่ได้เห็นชัดๆก็คือ พวกเพื่อนบ้านต่างมารวมตัวกัน
งั้นก็ยิ่งดีสิคะ ตอนนี้เจ้าชายจะได้เข้าใจว่า การขายหน้าต่อผู้คนน่ะ มันรู้สึกยังไง แต่เหลือเพียงอย่างเดียวที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์
อะไรเหรอ
หนูอยากให้ทั้งครอบครัวกาดถูกจับทั้งหมดเลยล่ะค่ะ หนูอยากให้ทุกคนติดคุกทั้งหมดเลย แต่มันคงเป็นไปไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อย่างน้อยพ่อแม่ของมายันก็ถูกจับแล้วอะค่ะ พร้อมด้วยลูกชายสุดที่รักของพวกเขาด้วย
ใช่ แค่นี้ก็ดีแล้วจารู แต่ลูกคิดเอาไว้ว่าจะทำยังไงต่อไปหรือยัง พรุ่งนี้ตอนพวกเขาถูกปล่อยตัวจากคุก แม่หมายถึงพวกเขาจะยอมให้ลูกกลับเข้าไปในครอบครัวของพวกเขา หลังจากเกิดเรื่องทั้งหมดนี้เหรอ?
พวกเขาจะต้องรับค่ะแม่ แต่ว่าก่อนอื่นเลย มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะออกจากคดีสินสอดนั่น แต่อย่าห่วงเลยนะคะแม่ เพราะหนูทำการบ้านมาอย่างดีมากเลยล่ะค่ะ